ปทุมมาน่านิยมสมคำลือ ว่าเราคือผู้ปูทางสร้างคนดี ความสุขใสสุขสกาวว่าสุข
กลางเดือนเมษา ครูดุจด้าได้มาชวนเพื่อน ๆ ที่บ้านอยู่ใกล้ทะเล ไปสร้างบ้านปลา ตอนแรกหนูก็งงนะคะ แต่พอได้ลงมือสร้างบ้านปลาจริง ๆ หนูก็นึกออกเลยค่ะ
ปิดเทอมที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสลงเรือทำบ้านปลากับเพื่อน ๆ ครับ ผมดีใจมาก ๆ เพราะว่าได้ทำประโยชน์ให้แก่อ่าวทองคำครับ ที่เป็นแหล่งอาหารชั้นเลิศของท่าศาลาครับ
หนูรู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะหนูไม่คิดว่าบังมุจะพาหนูและเพื่อนๆ ลงเรือออกนอกทะเลค่ะ ก่อนไปหนูก็สืบค้นในข้อมูลนะคะว่าบ้านปลามันอยู่ยังไง แล้วก็มีหลายรูปแบบเลยค่ะ แต่พอหนูไปในทุ่งนะคะ มันก็มีอีกรูปแบบหนึ่งเลยค่ะ
มันจะมีตัวล็อกใต้ขาตัวนี้เนี่ยคือเป็นตัวสำคัญนะครับ ถ้าทุกคนไม่ล็อกใต้ขาเวลาใส่ชูชีพถ้าเราหล่นน้ำเนี่ยมันจะทำให้ตัวของเราเนี่ยจมน้ำชูชีพมันก็ลอยขึ้น
มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ คนธรรมดากับมือน้อยๆ เพื่อให้โลกของเรารองลอยอย่างสวยงาม อย่าอย่ามัวรอใครนะจ๊ะ เราบรรดาฮีโร่น้อยๆ โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน
บ้านป้ามานี่จำนวนป้าเยอะขึ้น มากขึ้น เห็นได้ชัดเจนคือ ฝูงป่าลังลูกป่าลังจะอยู่ข้ามมาอยู่ใน ที่ชาวบ้านเขาทำบ้านปักหมายไปทำบ้านป้า
ชอบไหมลูก ชอบ ชอบจะพามาอีกมาไหม เดี๋ยวรอบนี้ เดี๋ยวอีกรอบนึงจะปล่อยปู
ให้มีจิตสาธารณะ ขอให้จำไว้ว่าส่วนรวมต้องมัก
รู้รู้ได้ไงเป็นบ้านปลาล่ะคะ
ฝั่งทิศเหนือก็คือเขาผายดำนะครับทิศเหนือนะ
สอง
ชาวประมงพอขึ้นเรือมาปั๊บแล้วก็ถ้าว่ามีเห็นมาเป็นปูเมียไข่นกก็แล้วก็จีฟากไปลงในธนาคารปู
ค่ะ
ฟากแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่กลุ่มนึงจีพาลงไปในทะเลปริมาณปูก็เพิ่มขึ้น
ค่ะ
เป็นไล่เท้าเลยและกับที่มีอยู่ก่อนโกน
ใช้ได้เฉพาะปูม้าอย่างเดียวเหรอคะ
ปลากระติด
อ่าปลา
ปลากังกระเรียนที่เขาได้กังกังกระเรียน
อ๋อ
ปลากดปลาดุกกระเรียน
ลูกๆเนี่ยน่าจะเป็นเด็กท่าศาลาโดยกำเนิดก็ชวนลองมาช่วยกันทำให้ท่าศาลาบ้านเรา เป็นเมืองที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์นะ
ปลากระเบน
เก่งมากเก่งมาก
ปลากระเบน อันนี้คือกระบอก ไหนใครอยากตอบบ้าง ปูม้าตัวผู้ค่ะอ่านี่เห็นไหมเพื่อนแยกออกเลยนะคะ อันนี้คือปูม้าเพื่อนบอกได้เพิ่มเติมมาอีกก็คือว่าอันนี้คือปูม้าตัวผู้นะคะ
นักเรียนพลังสิบ รวมแรงร่วมใจ
ดีใจที่เด็กๆโรงเรียนได้มารวมกับชาวบ้านบ้านในทุ่งที่มาทำบ้านปลา ที่คือเด็กๆก็จะได้เรียนรู้เรื่อง การทำบ้านปลาแล้วก็จะได้รู้การทำประมงของชาวบ้านบ้านในทุ่ง
มีการปลูกฝังความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับท้องทะเลในทุกมิติ นอกจากนี้ยังพัฒนาทักษะ และทัศนคติ ในการใช้ประโยชน์ ทางทะเลร่วมกันอย่างยั่งยืน
การประมงอย่างยั่งยืนนั้นเป็นวิถีที่ควรปฏิบัติ เพราะการใช้ประโยชน์จากทะเลนั้นควรคำนึงถึงระบบนิเวศ ขนาดของสัตว์น้ำเป้าหมาย และหลีกเลี่ยงการประมงที่ผิดกฎหมาย
สร้างบ้านปลามิได้เพียงแต่ลดความเสี่ยงและต้นทุนให้กับชาวประมง แต่มากกว่านั้นคือเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ และขยายพันธุ์ปลา
ตั้งแต่ที่ผมไปทำกิจกรรมมา ผมก็จำได้ขึ้นใจเลยครับว่า เราจะไม่จับ ไม่กิน ไม่ขายปูไข่นอกกระดอง เพราะว่าแม่พันธุ์ปูหนึ่งตัว มีลูกถึง ห้าแสนถึงหนึ่งล้านตัว ที่จะคืนสู่ทะเลอ่าวทองคำเลยครับ
จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน นั่นแหละค่ะ คือเป้าหมายที่สำคัญของการเป็นครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น